ฮัลโหลครับแม่ ถึงห้องแล้วครับ เดี๋ยวดูโทรไปใหม่นะ รักแม่นะครับ
เฮ้ยภูเก็ตมึงอยู่ห้องนี้เหรอวะ
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ย มึงไม่เคยได้ยินอาถรรพ์7 วันห้อง69หรอ
สวัสดีครับผมภูเก็ตปีหนึ่งครับ
เออ เรื่องของมึง อยู่นี่ก็ทำตัวดีๆหน่อยแล้วกัน
ตอนกลางคืน พี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับ
บอกแล้วมึงก็ได้ยินเสียง LAG เหมือนกัน
ว่าแล้วมึงดีได้ ออกไปจากน้องกูเดี๋ยวนี้